สวัสดีค่ะทุกคน เนี่ยเมื่อวานนะคะวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมามีงาน Love by Chance Fan Meeting in Bangkok สองพันสิบแปด โอ้ย อยากจะบอกว่าแอดมินก็นกนะคะ กดบัตรไม่ได้กับใครเขาหรอก แต่วันนี้ถึงเราจะกดบัตรไม่ได้ ถึงเราจะไม่ได้ไปดูน้องๆ แต่เราก็ยังตามติด Twitter อยู่ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ Channel ของเราจะรวบรวมเอาคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักจากใน Twitter ของเหล่าแฟนคลับต่างๆนะคะ ที่ได้อัพไว้ เอามาแบ่งปันให้ทุกๆคนใน Channel ของเราได้รับชมกัน
เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยสำหรับใครที่อยากไปชมคลิปเต็มๆนะคะ สามารถหาชมได้ใน YouTube เลย
ยังไงก็ขอขอบคุณให้เครดิตไว้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับคลิปทุกคลิปที่เอามาใช้นะคะ ขอบคุณเจ้าของคลิป แล้วก็เครดิตนะคะจะอยู่ในวิดีโออยู่แล้วเนาะลองดูได้เลยแล้วถ้าใครอยากดูคลิปที่มากกว่านั้นนะคะ สามารถเข้าไปดูใน Twitter ตามเครดิตในวิดีโอได้เลยนะคะ
I can feel the pain. Can you see the rain? I can feel the pain. Can you see the rain? I can feel the pain.
ครับผม
อ่า
รู้สึกตอนนั้นเราเหมือนจะอยู่ด้วยกันสักที่หนึ่งแล้วก็แบบ
ครับ
เอ้ยอย่าลืมว่าแบบวันนี้เขาขายบัตร
อ๋อ
แล้วก็แบบเห็นภาพคนต่อแถวกดบัตรหรือว่าใดๆก็แบบห้านาทีหมด
อืม
รู้สึกแบบโหคนนกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ยังยังไม่ทันได้ทวิตให้กำลังใจทุกคนเลยว่าเออขอให้ได้นะครับเอาโซเอาแล้ว
จำ จำได้ว่าเมื่อเมื่อเมื่อกี้รอบ press อ่าที่ที่มีนบอกบอกว่าเนี่ยผมตื่นขึ้นมาว่าจะถามแฟนคลับว่าเฮ้ยเธอเป็นไงกันบ้างอ๋อส่งเอาแล้วจ้า
เมื่อกี้
คือตอนนั้น
ไม่ทัน
เปิดกระจกมองฟ้าหูบินกันตึมเลยอ่ะ
<laughs>
หลอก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 
อ่ะโอเค
เหมือนเห็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เขาบอกแล้ว
สามสิบวินาที
อ่ะเอออยู่นิ่งๆโอเค you see the fin นะ
อยู่
fin fin
understand ไหมอยู่
เกลียดภาษาอังกฤษตัวเองจังวะ เออ
เออ
มาดูกันนะว่า
เอาแล้ว
เอออ่ะตั้งตั้งท่าก่อนนะตั้งท่าก่อนนะพร้อมไหมสองหนุ่มโอ้โหนี่ก็สูงต่างกันเหลือเกิน
พี่ backstage บอกว่า พี่ backstage บอกว่าโทรศัพท์เสียแป๊บนึง จับเวลายังไม่ได้
อ่าเอามั่นคงนะเอามั่นคงนะอ่ะพร้อมนะครับ
พร้อมไหมครับ
นับถอยหลังห้า
ห้าสี่
สี่สามสองหนึ่งไป
เธอกับฉันเรา มองเห็นตะกร้าไหมเนี่ย
ฉันชอบการบัฟของบ้านนี้ เอ
อ่าหนึ่งลูกผ่านไป
อ
ทำเวลาดีมากช่างหล่นนะ
เอาไปกลับมาเริ่มไปกลับมาเริ่มไป
อันนี้น่าจะยากสุด เหมือนเห็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เขาบอกแล้ว
สามสิบวินาที
สามสิบวินาทีสุดท้าย
ถ้าถ้าถอยของมี
นิ้ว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 
เออไม่เป็นไรได้ได้ได้อ่ะ อีกกี่วิพี่แอม
สิบห้าวินาทีสุดท้าย
สิบห้าวินาทีสุดท้าย
นิ้ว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 
เอ้ย
ห้า
สี่
สี่
สามสองหนึ่งเอ้ย
สอง ไม่ได้นะลูกสุดท้ายไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะไม่ได้นะอ่ะกี่คะแนน
สองลูกครับสองลูก
สองคะแน น
ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร คงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจจะเสียเธอไป หากว่าฉันถามเธอแต่ความรู้สึกมันล้นจนทนไม่ไหว ยิ่งเวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตา มันเกิดคำถามมา กมาย ฉันไม่รู้เลยคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่ต้องการแบบไหน มันคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป จะซ่อนความรักที่มีเอาไว้ จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที หากเธอต้องการให้ฉันทำมากกว่านี้ บอกมาเลยให้ฉันรู้ตัวว่ารักที่มี มันตรงกับเธอเหมือนกันอย่าให้ฉันเก็บมาคิดเอาเองอย่างนี้ เธอรู้ไหมท่าทีของเธอทำฉันไหวหวั่น และสับสนเหลือเกิน ฉันไม่รู้และคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป จะซ่อนความรักที่มีเอาไว้ จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
ครับผม ทุกคนนะฮะอยากให้หยิบไฟฉายโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป จะซ่อนความรักที่มีเอาไว้ จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที ช่วยบอกฉันที
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้โชนี่อีกสักครั้งหนึ่งครับ
ไปไหนอ่ะอย่าเพิ่งไปไหนสิ
เดี๋ยว
ไอ
ใครไห แดนเซอร์คนไหนเอาลูกโป่งปิด
ไม่ เขาปิดเอง
อ๋อเหรอ
เกลียดลูกโป่งไหมเกลียดลูกโป่งไหมครับ
เฮ้ย
เกลียดมากครับขออีกทีหนึ่งแบบไม่มีลูกโป่งครับ
คุณคุณใจเย็น
อ๋อ
มีเยอะวันนี้เหลือ
ได้ข่าวว่า
เขาบอกเขาบอกให้ชงเยอะ
เยอะ
เขาบอกว่าเกลียดลูกโป่งเหรอครับ
ๆใช่
อ่า
งั้นเราแจกลูกโป่งไหม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ฝั่งนี้แล้วกัน
โอเคผมให้ฝั่งนี้ครับ
อ่าไปไปไป
อ่า
อ่า
ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม ต่อให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันไม่ยอม ต่อให้ฉันหยุดหัวใจ เธอลองให้ฉัน
ขอเสียงมือให้กับของขวัญสุดพิเศษ
คือเมื่อเมื่อเช้ายังยังไม่มี blocking อะไรทั้งสิ้น
ยังพูดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้
คือผมตกใจตั้งแต่เมื่อกี้ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า ผมจะหยิบขึ้นมาร้องอีกท่อนหนึ่งปุ๊บอ้าวมีใครมาร้องแล้ว
นี่อยู่หลังเวทียิ่งขนลุกเลยอ่ะ
เออขนลุกอ่ะอ่ะเป็นยังไงบ้างชอบของขวัญชิ้นนี้ไหม
ชอบนะครับ
อ่ะไหนไหน
ให้เพิร์ธพูดอะไรหน่อยดีกว่า
ไหนไหนพี่เพิร์ธก็มาแล้ว
ครับผมก็อยากจะขอโทษทุกคนครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
เฮ้ยไม่เอา
ขอโทษที่ทำไม่ได้เต็มที่ครับ ตอนนี้ก็อยากกลับมาลุยงานมากเลยครับ
น้องอยากมามาก น้องบอกกับทีม
ใช่
ใช่
งานตลอดว่าแบบน้องอยากมา แต่ว่าแบบมัน
เออ
มันมาซ้อมไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะขอโทษจริงๆครับ
โอ้ยไม่เป็นไร
อภัยไหมครับ
เด็ก เด็กน้อยคนนี้ครับน่ารักมากวันก่อนเซนไปเยี่ยมน้องเขาที่โรงพยาบาลครับ
อ่า
สิ่งที่น้องพูดกับเซนตลอดเลยคือพี่เซนครับ ผมอยากยืนในจุดที่เห็นเป็นพันกว่าคนมันจะเป็นไงล่ะครับพี่
อ๋อ ไอ้หนุ่ม
วันนี้ครับ น้องชายผมวันนั้นผมรู้สึกว่า ผมจะต้องมายืนทำแทนน้อง ทำเพื่อน้องแต่วันนี้ครับ เขาได้มาเห็นด้วยตาของตัวเองผมขอทุกคน
เออ เอ็ม ซี ไม่โอเคเลยค่ะตอนนี้
ฮะ
จุดนี้ sensitive
เออเสียงก็จะสั่นเครือ
ฮะ ก็
อ่ะ
ได้เห็นเราเป็นไงบ้าง
โอเคไหม
สวยมาก
ขอบคุณทุกคนที่ส่ง
เมื่อกี้ที่อยากร้องอะครับเพราะว่า
อืม
น้องบอกตลอดว่าน้องอยากจะร้องเราไม่เกียร์ครับ ผมแค่อยากให้น้องร้องด้วยกัน
อืม
ผมได้มาคิวเลย
อ่ะอ่ะพี่เซนพี่เซนมีอะไรบอกน้องหน่อยอ่ะ
พักผ่อนเยอะ
ครับ
บอกน้องหน่อยบอกน้องหน่อย
ก็ อยากให้น้องตอนนี้ก็พักผ่อนเยอะๆนะครับเราก็ถ้าน้องอยากทำงาน พี่รอน้องจับมือกับพี่ไปทำงานด้วยกันครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเซนและเพิร์ธ กัน
เพิร์ธจำตอนที่ร้องเพลงให้กับพีทตอนฉากสุดท้ายได้ไหมครับ
จำได้ไหม
เรามาร้องด้วยกันไหม
ขอนั่งดูบ้างได้ไหมอ่ะ
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรัก
ที่ทำให้การรอคอยเป็น
เรื่องง่ายได้ ได้ครับเพิร์ธได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมาย
แต่ว่าความรัก
ที่ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน เธอเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ก็ไม่คิดก็ไม่เคยจะฝันว่าจะได้เจอกับเธอคนนั้น และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉันเหมือนเรื่องราวอย่างในนั้น ก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหน ก็ไม่รู้จะเป็นไงต่อไป ก็ไม่รู้จะจบลงแบบไหน ฉันเองก็ไม่รู้ ได้มาพบและเจอกัน เธอกับฉัน เมื่อว่าฟ้านั้นขีดมาให้พบเจอและตัวฉันนั้นก็ยังถามตัวเองอยู่เสมอ ว่าเธอคนนี้ จะใช่คนนั้นหรือเปล่า ก็ไม่คิดว่าจะรักเธอคนนี้ ก็ไม่คิดว่าจะรักกับคนแบบนี้ ไม่ใช่แบบที่คิดเลย ก็ไม่ใช่คนที่เคยฝันเอาไว้ ก็ไม่ใช่คนที่ใจอยากยอมรับว่าใช่ แต่รู้ตัวเองอีกทีก็รัก ก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหน ก็ไม่รู้จะเป็นไงต่อไป ก็ไม่รู้จะจบลงแบบไหน ฉันเองก็ไม่รู้ แต่เราสองนั้นก็ได้มาพบและเจอกัน เธอกับฉันเมื่อว่าฟ้านั้นขีดมาให้พบเจอ และตัวฉันนั้นก็ยังถามตัวเองอยู่เสมอ ว่าเธอคนนี้ จะใช่คนนั้นหรือเปล่า ก็ไม่คิดว่าจะรักเธอคนนี้ ก็ไม่คิดว่าจะรักกับคนแบบนี้ ไม่ใช่แบบที่คิดเลย ก็ไม่ใช่คนที่เคยฝันเอาไว้ ก็ไม่ใช่คนที่ใจอยากยอมรับว่าใช่ แต่รู้ตัวเองอีกทีก็รักเธอ
มักจะลอยภูเขาสิ่งที่สำคัญจริง
อาจจะอยู่ข้างๆเรา ฉันกับเธอก็เป็นแสงกับเงา ที่อยู่ข้างๆกันแต่ไม่เคยสังเกตเอา ไม่เคยคิดคิดคิดว่า
เป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่พอได้เจอปุ๊บเห็นจากระยะไกลๆฮะ เป็น เด็ก เด็กคนนึงครับผม
รู้สึกไงตอนนั้นรู้สึกไง
ม โอ้โห ตัวกระเปียกเดียว แต่ว่า มันโดดเด่นออกมาเลยวันนั้นมาร์คแต่งตัวฮะวันวันนั้นมาร์คใส่เสื้อ Off-White จนตัวข้างบนนะครับผม แล้วก็กางเกงสไตล์มาร์ค
โอ้ยเก็บรายละเอียดอ่ะ
ใช่แล้วก็
โอ้ย
อันอันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆว่ะอันนี้คือแบบเก็บรายละเอียดจริง
ใช่แล้วก็เป็นรองเท้าอ่า Yeezy Boost Oxford แทนครับผมผมก็รู้สึกว่า
โอ้โห เก็บรายละเอียดยันตะตุ่มอ่ะ
ได้ว่าปกติดูคนน่ะชอบดูที่การแต่งตัวอยู่แล้วแล้วทีนี้แล้วก็
ๆอ๋อ
เฮ้ยเราว่าเคมีเราอ่ะน่าจะไปกันได้อยู่ครับผม
เออ
เ
ครับ
เอาสักหน่อยมาร์คลูกอ่ะ
คือ คือตอนนั้นน่ะมันเป็นจังหวะที่เรามาเจอกันที่สยามพารากอน
ครับ
ชั้นชั้นหกครับผมคือผมผมก็
ต้องจำ
ผมผมก็ขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดเลื่อนมาก็ เอ๊ะ
นึกภาพตาม
ใช่ตอนนั้นพี่กันย้อมผมสีเทาอยู่ผมว่าใครมันจะทำหัวสีเทาวะ คืออยู่ดีก็
มาร์คมาร์คมาร์คย้อนดูตัวเองก่อนลูกตอนนี้
ไม่พี่ไม่ใช่
หนู หนูดูหนูก่อนลูกเอ้ย
มันก็ไม่เทา
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะเป็นเป็นสีอะไรเป็นสีอะไร
มองมองหน่อย
ตอนนี้เป็นสีอะไร
อ่าเขียวๆนิดนึงมั้ง
เขียวๆนิดนึง
นั่นแหละคือพอพอพอผมเจอพี่กันผมก็แบบเฮ้ย
อ่ะต่อต่อต่อ
พี่แม่งข้างในเสื้อ Supreme ข้างนอก
เฮ้ย
ข้างนอกน่าจะเป็นแจ็คเก็ต Anti-Social
อ่ะอันนี้ถูกอันนี้ถูก
ถูกถูกถูกใช่ปะแล้วก็
เฮ้ย
กางเกงอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะ แต่ว่ารองเท้าอะจำได้แม่นเลย Revenge X Storm อันนี้ตัวนี้
อุ้ยตายแล้ว
ใช่คือแล้วผมแบบตอนแรกคือผมไม่รู้ว่าพี่กันเขาเขาแสดงเป็นหรือเปล่าหรือว่าแบบ
โอ้ย
acting เป็นไหมแต่พอพอไม่ไม่พอพอผมจะบอกว่า
อ่า
จะจะบอกพี่เขาปลอมเหรอหรือไม่
เอาครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมจะบอกว่าพอผมเห็นการแต่งตัวของเขาผมแบบเอ้ยไปกันได้แน่นอน
ไม่ใช่ อ่า
การแต่งตัวกับ acting มันลิงก์กันด้วยเหรอ
เป็นอุปนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
อ่าแต่แต่ต้องบอกว่าที่เขาเหมือนกันเลยนะคืออะไรเขาเก็บรายละเอียดของกันและกัน
ผมรู้สึกว่าเรา
ใช่
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเจอจริงๆนะ อ่ะถามจริงเป็นเธอไปเจอคนคนหนึ่งกันจะบอกว่าอ๋ออีนี่ใส่เสื้ออันนี้กางเกงสีนี้รองเท้าเบอร์นี้ใครจะจำนึกออกปะเออนี่คือเขาใส่ใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน
นั่นน่ะสิ ใครจะเออเขาใส่ใจไง แสดงว่าต้องอ่ะไปคู่ต่อไปดีกว่าครับ
<laughs> อ่ะต่อมาน้องมีนน้องแปลนมา
รักเราจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวัน คลาย
ขอเสียงดังๆกับทุกคนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยวันนี้เขามาสะอาดสะอ้านเว้ยแก
โอ้ อาซานจริงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆเนี่ยถึงแม้พี่จะดูสกปรกไปในทีแรกนะครับผมแต่ใจพี่สะอาดมาก
ครั้งแรกที่รู้ว่าพี่ดิวจะมานะครับไลน์ไปหาพี่ดิวเลยครับ
ว่า
ครับ
แอมขออะไรอย่างหนึ่งพี่
ครับ
สระผมเถอะ
พี่สะแล้วครับผมตอนนี้เนี่ยผมกลัวทุกคนได้กลิ่นมากๆเลยจริงๆนะฮะแต่วันนี้ขอบคุณทุกคนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะฮะที่มาอยู่ร่วมงานตรงนี้
เป็นไงบ้างครับพี่ดิว
ขอบคุณทุกคนเลยครับผม บ้านหลังแรกของแปนฮะ ขอบคุณพี่นิวนะครับภูมิกับแล้วก็พี่ชายที่เคยสอนอะไร แล้วตอนนี้ก็ยังคอยสอนเสมอครับผม กำกับดีด้วย แกล้งบ้าง หลอกให้จูบบ้าง อะไรบ้างนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับผม ไม่ได้แคป ขำอะไรงานจริงใจ ขอบคุณครับ ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่บีขอบคุณพี่เป้ขอบคุณผู้จัดการทุกๆคนที่ตรงนี้เลยครับผมขอบคุณพี่เชนขอบคุณทุกคนเลยครับ ที่คอย ดูแลกันนะฮะบางคนไม่ใช่เด็กของตัวเองกันก็ช่วยดูกันพวกเราเป็นทีมจริงๆครับผม ขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกคนฮะที่ ช่วยกันฮะช่วยกันป่วนช่วยกันแสบช่วยกันซนนะฮะทำให้พวกเราสนิทกันมากขึ้นนะครับผม ขอบคุณ พ่อแม่ที่อยู่ในบ้านครับขอบคุณพี่สาวครับผม ที่ทำให้แปนเกิดมาได้นะครับ ขอบคุณน้ำมันรถนะฮะที่ทำให้แปนไปไหนมาไหนได้ครับ ขอบคุณรถด้วยนะฮะเพราะมีแต่น้ำมันไม่มีรถแปนก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันครับผม ขอบคุณคนขับเอ้ยพอแล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะขอบคุณพลังบวกของแปนนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เป็นแฟนคลับของซีรีส์นะฮะขอบคุณทูวิชนะฮะ เวลาเศร้าทีไรเข้าไปดูก็จะหัวเราะตลอดนะฮะมีบนนู่นบนนี่บนนั่นรู้สึกจะมีคนแต่งชุดไทยมาวันนี้ด้วยนะครับ ครับผมก็ขอบคุณจริงๆฮะอยู่กันนานๆนะนะแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะ คุณพิมพ์อะไรในโซเชียลนะครับพวกเราเห็นหมดนะครับผม ฝากไว้นะครับผมมาครับ
<laughs> แสบจริงๆคนนี้ อ่ะสุดท้ายครับยังไม่สุดท้ายยังไม่สุดท้ายอ่ะฝั่งพี่มีนบ้างครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกๆคนจริงๆอย่างที่ทุกๆคนบอกไปแล้วก็ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณทีม organize งานวันนี้ด้วยที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มาเจอกันนะครับ ขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า Handsome Thailand สปอนเซอร์อื่นๆด้วยนะครับ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยมาได้มาเจอกันได้มาอยู่กันถึงตรงนี้ อย่างที่ทุกคนพูดเลยครับว่า ครั้งแรกที่เราเจอกันเนี่ยเราอาจจะเจอกัน ไม่กี่คนเราอาจจะเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ แต่ตอนนี้ครับผมมันยิ่งใหญ่ขึ้นมัน มากขึ้นมากจนไม่รู้ว่า หลังจากวันนี้ไปเราจะได้พบอะไรที่ ดีขนาดนี้อีกหรือเปล่า ที่เรามีความสุขขนาดนี้อีกหรือเปล่า แต่ว่าเราอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ไม่ว่าวันแรกเรารู้สึกยังไงกับพวกคุณทุกวันนี้เราก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม ไม่อย่างนั้นก็มากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นแหละครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ด้วยกัน
อ่ะเซ้งครับผม
ฟินกันใช่ไหมล่ะ คิดถึงน้องๆ ก็อย่าลืมกลับไปดูบังเอิญรักวนไปอีกนะคะ เพราะอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการปั่นกระแสจนกว่าซีซั่นสองจะมาถึงนะคะ มารอไปพร้อมๆกันค่ะ